ดูขั้นตอนการประกอบนะ นี่ครับมันจะแพ็คมาแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าต่าง หน้าต่างคู่นะครับ จะเป็นบานหน้าต่างบานเล็กๆอ่าก็จะมีสองข้างนะครับ ครับก็เอาออกไปคนละข้างนะครับ ดูเชือกนะครับ เชือกก็ให้มันไขว้กันเอาเชือกมาดูดิ นะครับให้เชือกกันไปทางแบบนี้นะครับ ดึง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 เชือกไปคนละทางนี้ นี่ผมเข้าได้ดูหน่อยอ่าหันเชือกไม่ดู นี่นะครับ ให้เชือกมันไปคนละทางแบบนี้ ทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็ แล้วก็นี่ฮะตรงนี้ก็เอาใส่ มันก็จะมีข้อต่อมุมมันอยู่นะครับ ง่ายๆนะครับ ต่อมุมเข้าไป นะครับ นี่ครับต่อมุมเข้าไป ต่อมุมเข้าไป อ่าเสร็จแล้วครับยกขึ้นยกขึ้นดึงดึงให้ดูหน่อย งานประกอบสำเร็จแล้วเป็นยังไง อ่าดึงดูดึงดูอ่าลุกขึ้นดึงดู นะครับมันก็จะเป็นมุ้งลวดแบบกันยุงได้ครับแบบพับเก็บได้อยู่ในกล่องนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็เอาขึ้นไปติดหน้าต่างไหนยกขึ้นนี่ใช่บานนั้นป่าวะยกขึ้นดิ ยกไปบานนั้นดิ นี่ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่บานนี้นะครับ ไม่ใช่บานนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเจอเดี๋ยวต้องเจอบานนี้ โอเคนะครับเอามาเก็บไว้ตรงนี้ก่อน นี่ครับ ขั้นตอนการประกอบง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมากครับ ให้ ท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมกันนะครับอ่ะ อ่ะเราประกอบดู บานนี้จะเป็นบาน หน้าต่างอีกเหมือนกัน นะฮะแกะออกนะครับเราทำสำสำเร็จไปนะครับ งานสำเร็จมาแล้วก็ ก็ถอดประกอบนะครับก็จะเป็นหน้าต่างคู่เหมือนกันนะครับบานนี้ นี่ครับมันจะมีสติกเกอร์ด้วยนะครับ เหมือนกันขั้นตอนเดียวกันนะฮะเชือกเอาเชือกมาดูดิ เชือกเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไขว้ไปคนละทางแบบนี้นะครับ เชือกนะครับเนี่ยฮะ นะครับถ้าแบบนี้จะถูกนะครับถ้าถ้าอีกแบบนึงจะผิดยังไงผิดอันนี้ถูกอ่ะผิดดิ อ่าผิดนี่อันนี้ผิดนะครับ นี่ฮะ นี่ถ้าเชือกแบบ อันนี้ให้ท่านดูข้างในนะเออ เนี่ยถ้าเชือกไปเนี่ยถ้าเชือกไปแบบนี้จะผิดนะครับต้องให้มันหมุนต้องหมุนอันนี้ฮะหมุนให้มันถูก อ่าหมุนหมุนถูกนี่ อ่าถูกนะถูกนะ
ถูกครับ
อ่าโอเค หมุนถูกนะ อ่าหมุนถูกแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าถูก ดูชัดเจนนะครับ นี่ชัดเจนเชือกมันจะไปคนละทางแบบนี้ ถ้าฝังเชือกเส้นนี้มันก็จะมาทางของมัน เส้นนั้นก็จะไปทางของมันนะครับ <coughs> ตรงมุมก็จะมีข้อต่อมุมนะฮะจะเป็นล็อก ไหนดูดิต่อมุม นะ นะครับเนี่ยจะเป็นเขี้ยวแบบนี้นะครับเนี่ย แล้วก็จะเอาเข้าตรงนี้นะครับ จะมีที่เข้ามา กว้างไป นี่ครับ นั่นแหละอ่าก็เสร็จนะฮะเข้าไป เอาต่อเอาเลยเอาเลย ประกอบเลย ช่วยกันประกอบตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวติดตั้งไม่ยาก ดูวิธี เดี๋ยวจะพาติดแบบขั้นเทพ ทำงานน่ะ
โอเคเวลาลูกค้าจะไปธุระตัว
เอาเร็ว เอามาวางไว้นี่ใช่บานนี้ไหมเอามาใส่บานนี้ดิ มันต้องใช่สักอันแหละ ใช่ไหม เอาละใช่แล้วบานนี้แหละ ใช่ไหม โอเคบานนี้อ่ะโอเคนะฮะเวลาติดตั้งไม่ยากครับยกขึ้นแล้วก็ยึดซิลิโคนแล้วก็อ่ะลองใช้งานดูดิ ปึ๊บปึ๊บอ่ะโอเคดึงมาดึงมาเนี่ยครับก็
ยกเข้ายกออกไม่ได้
ก็กันยุงเข้าบ้านได้เรียบร้อยแล้วครับ พิเศษของเขาคือ เวลา เวลาพับเก็บได้เนี่ย มันก็จะไม่เห็นใยมุ้งนะครับมันจะเหมือนเหมือนยังไม่ได้ติดมุ้งนะฮะ ไหนเราแกะสติกเกอร์ออกได้ให้มันดูแบบว่ามืดๆไปเหมือนกันหมดเนี่ย แกะออกมา อ่าแกะออกมาเออแกะออกมาอ่ามันก็จะได้ดูเป็น นะครับ นี่เลยครับ ยังไม่ได้ติดนะครับยกขึ้นแล้วก็แล้วก็ยึดซิลิโคนนิดหน่อยก็อยู่แล้วครับ นี่ครับ เนียนเลยนี่เป็นใยมุ้งที่เห็นอยู่ปิดใยมุ้งปิดมุ้งไว้ <coughs> หายเลยครับเหมือนวงกบท่านไม่มีมุ้งลวดนะครับ แบบนี้นี่